นี่ผมจะพามาดู ฟอร์ด เรนเจอร์ นะที่ผมจะนำไปแปลงร่างเอาแบบให้ดุให้ดันเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะนี่คือสภาพที่รถมาวันแรกนะกระจังหน้าเดิมๆครับเป็นลายม้ามัดแต่งสติกเกอร์รอบคันยังไม่มีแต่อันนี้คือขั้นที่1นะเดี๋ยวพาไปชมขั้นที่1ก่อน หลังจากที่ดูรถมาแล้วผมรู้สึกว่ากระจังหน้า ม้ามันดูไม่เข้า ก็เลยไปเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าสีดำเป็นดำเงาต้องบอกว่าพอเปลี่ยนดำกับน้ำเงินมาแล้วมันเข้ากันนะดูหล่อขึ้นมาทันทีครับ ติดจมูกตรงนี้ครับเป็นชุดแต่งนะติดจมูกเป็นสีน้ำเงินลายดำก็เข้ากันดีครับสวยมากเลยอ่ะเถิบมาครับน้องกิฟ สติกเกอร์ครับสติกเกอร์ก็มีการชั่งใจอยู่ว่าจะเอาเป็นน้ำเงินดำหรือว่า น้ำเงินเทาดีอันนี้คือลองดู ลองติดน้ำเงินกับเทาดูรู้สึกว่ามันดูสว่างดีนะก็เลยแบบอ่ะโอเคก็ไม่ได้เสียหายก็ไม่ได้แย่นะก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยล้อแม็กอ่ะเดี๋ยวให้ดูล้อแม็กก่อน ล้อแม็กอันนี้เป็นล้อแม็กเดิมที่มาจากโรงงาน แต่ ผมจะไปเปลี่ยนออฟโรดให้เดี๋ยวมาดูว่าออฟโรดแล้วจะเป็นยังไงอันนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อนว่าเปลี่ยนขั้นที่1เนี่ยอันไหนเปลี่ยนไปบ้างอ่ะ roll bar มีมาให้แล้วครับ กันชนท้ายตอนนี้เป็นแบบเดิมๆอยู่นะ เป็นแบบเดิมลืมให้ดูครอบไฟอันนี้ใส่ครอบไฟมาให้ครับครอบไฟดำนะครับลายเรนเจอร์ กันชนท้ายเป็นแบบเดิมมาจากโรงงานแต่ ดูแล้วมันไม่หล่อผมจะไปใส่กันชนท้ายที่เป็นแบบเหล็กๆดุดันลากจูง หลังจากอันนี้คือรอบแรกนะเดี๋ยวรอบที่2พอแต่งออฟโรดแล้วจะสวยขนาดไหนรอชมกันได้เลยครับ
วันนี้ทศก็ลงงานเองเลยนะครับ ก็อย่างที่สัญญากับลูกค้าไว้นะครับนำ ฟอร์ด เรนเจอร์ ลูกค้านะมา แต่งองค์ทรงเครื่องนะเสริมหล่อเป็นแบบออฟโรดแบบ กันชนเหล็กทั้งหน้าทั้งหลังนะจัดเต็มเลยครับอันนี้เป็นซุ้มล้อนะครับผมเป็นซุ้มล้อที่จะใส่เพิ่มนะทั้ง4ด้านด้านนี้ครับพี่เขากำลังแกะเลย เป็นกันชนเหล็กหน้านะครับ เรามาดูกันครับว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างครับ นี่เลยครับกันชนท้ายนะลูกค้า request มาว่าอยากได้กันชนท้ายแบบเป็นเหล็กนะแบบลากจูงนี่เลยครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับของ Ford Ranger นะก็เรียบร้อย ออกมาดูด้านนี้ครับซุ้มล้อเรียบร้อยครับสีดำนะ ติดมาให้แล้วดูด้านหน้า ซุ้มล้อ นี่เลยครับ กันชนหน้าแบบเหล็กลากจูงนะ ตามที่ลูกค้าสั่งมาเลยครับ ว้าว โอ้มีไฟ ตัดหมอกมาให้ต้องบอกว่าสวยทีเดียวครับผมอ่ะ นี่ก็ ผ่านไปอีกหนึ่งงานนะสำหรับกันชนหน้าท้ายเหล็ก
ก่อนที่จะไปเปลี่ยนล้อแม็กครับตอนนี้ก็เหลือเก็บงานอีกนิดหน่อยก็คือติดฟิล์มนะเคสนี้ก็ลูกค้าขอฟิล์มมาว่าติดฟิล์ม80รอบคันนะครับผมก็จัดให้ครับพี่ตามคำขอครับอันนี้ก็พี่เล็กก็ กำลังพามาติดฟิล์มนะก็รอบคันก็เดี๋ยวจัดให้ครับผม วันนี้ทศกับทีมงานนะก็เอารถ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะลูกค้าที่เตรียมส่งมอบนะครับ หลังจากที่เราแต่งกระจังหน้าแล้วนะก่อนที่ผมจะไปเปลี่ยนล้อแม็กเนี่ยผมก็เอารถเข้าศูนย์ก่อนถ่ายให้ดูรอบๆครับนี่คือศูนย์ ฟอร์ด เรนเจอร์ มาริวันขอนแก่นนะครับผม ก็เอารถเข้าศูนย์เช็คสภาพทุกอย่างครับเปลี่ยนน้ำมัน เครื่องน้ำมันเฟืองท้ายเช็คอะไรต่างๆว่ามีอะไรตัวไหนสึกหรอไหมถ้ามีสึกหรอแล้วก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเลยสามเหลี่ยมออโต้เราไม่ได้สักแต่ว่าขายนะพี่ก่อนส่งมอบรถทุกคันผมต้องการันตีให้ลูกค้าว่ารถพร้อมใช้งานจริงๆครับนี่ครับ สภาพนะอันนี้ก็มาจอดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับก็เตรียมเรียบร้อยวันนี้มารับรถแล้วนะ ก็เดี๋ยวสถานีต่อไปคือไปเปลี่ยนล้อแม็กครับผม ครับนี่เราได้ขนล้อแม็กนะที่เราสั่งมาให้ลูกค้าแล้วขอบ18ครับตอนนี้เราอยู่ศูนย์คอกพิกขอนแก่นนะให้ดูบรรยากาศครับ ศูนย์คอกพิกนะเรื่องล้อเรื่องยางต้องไว้ใจคอกพิกครับเราก็เอารถลูกค้าเนี่ยมาเปลี่ยนเสร็จปุ๊บก็ต้องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ นะครับผมก็นี่เลย อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะเราก็จะได้เห็น ฟอร์ดคันนี้ที่แต่งแบบสมบูรณ์เดี๋ยวชั่วโมงหนึ่งเจอกันครับ ครับนี่คือเรียบร้อยครับผมหลังจากที่ใส่แม็กมาแล้วครับนี่คือสภาพรถที่เรารอส่งมอบลูกค้าครับตั้งแต่ ดำเนินการนะวันแรกถึงวันนี้ประมาณใช้เวลาประมาณ4 วันนะครับผมเปลี่ยนกระจังหน้า ติดฟิล์มทั้งหน้าทั้งหลังครับก็เดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจครับลูกค้ากำลังเดินทางมารับครับเดี๋ยวไปเจอกันครับ นี่ครับเจ้าของตัวจริงเดินทางมาถึงแล้วครับสวัสดีครับพี่แรมครับ
สวัสดีค่ะ
คันนี้เป็นยังไงบ้างพี่จากวันแรกที่มาเห็น กับวันนี้สวยขึ้นไหมพี่
สวยมาก
ถูกใจไหมครับผม
ใจค่ะ
คันนี้เอาตามความจริงเลยครับพี่แรมคันนี้เนี่ยค่าชุดแต่งเพิ่มเนี่ยจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ครับพี่
ไม่ได้จ่ายค่ะ
ไม่ได้จ่ายเลยจริงครับชุดแต่งเราไม่ได้คิดเพิ่มนะอันนี้เทียนพรรษาได้โปรอะไรครับพี่แรมครับ
โปร 10,000 ค่ะ ลด 100,000
เทียนพรรษาครับจอง 10,000 แลก 100,000 แลกได้จริงไหมพี่
ได้จริงค่ะ
ก็เรียบร้อยครับพี่แรมนะเดินทางมาจากชัยภูมิครับนี่เลยครับมารับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าแต่งชุดนี้ เกือบแสนพี่นะไม่ได้ใช้เงินสักบาทเดียวขอบคุณครับขอบคุณครับ โคตรสวยครับพี่นะมีอีกหลายคันครับใครสนใจนะพี่รีบติดต่อผมได้ที่เบอร์ 094-916-4764 ครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าต้องสามเหลี่ยมออโต้ครับสวัสดีครับ